สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แอดมินไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ สอง หก เจ็ด ศูนย์ ห้า นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สองกับเจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดนะคะ สองกับเจ็ด เด่นสองนะก็จะมี สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง หกอย่าลืมตามสอง เก้านะคะสอง เก้านะ อ่าสำหรับเด่นเจ็ดนะคะก็จะมี มีเจ็ด ศูนย์นะคะ มีเจ็ด สอง มีเจ็ด สี่นะคะ สำหรับชุดการนะคะก็จะเป็นเก้า เจ็ดนะคะ มีห้า สาม ศูนย์ ห้า แล้วก็สี่ ห้านะคะ สามตัวนะคะสามตัวก็จะเป็น สาม ศูนย์ หก สามศูนย์หกพนะพี่น้องสามศูนย์หกเอา นะคะเราจะเป็นหกเก้า หกเก้าสามนะมือแอดมินนะคะ หนึ่งห้าสามนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะสองหกสองเก้านะคะห้าสาม เจ็ด นะคะแล้วก็ห้าศูนย์นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ